สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีรถ SUV นะครับไซส์ใหญ่มานำเสนอ 1 คันนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นตัว 5 ที่นั่งขับ 2 ครับ สีขาวมุกนะฮะสำหรับ Honda CR-V 2.4 ES นะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2021 นะรถมือเดียวนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมๆ สวยๆครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดเลยนะกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมครับ ช่องลมเป็นแบบรังผึ้งป้ายทะเบียน 9กไก่ถถุง 9952 กรุงเทพมหานครครับ ได้ป้ายนี้ใช้งานกันไปเลยนะส่วนไฟคู่หน้าเนี่ยเป็นของเดิมจากโรงงานเลยครับ ติดมากับตัวรถเป็นแบบ Full LED เลยนะครับ แล้วก็มีตกแต่งโครเมียมด้วยนะครับ ด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ให้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมคมชัดครับนะติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบตัวรถนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยผมขายอยู่ในราคาแค่ 739,000 ครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 ครับ สวยๆ แม็ก 5 รูดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางดันล็อป ปี 2023 สัปดาห์ที่ 19 ครับ ยางใหม่เลยรหัส 235/65R17 ดอกยางแน่น ๆ เลยครับผม โครงสร้างเดิมทั้งหมดครับ นี่นะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED มีกล้อง Honda Lane Watch ให้ด้วยครับ ด้านข้างตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ เป็นชุดแต่งติดมากับตัวรถ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ภายในโทนสีดำล้วนครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า สภาพสวยสมบูรณ์ครับ ด้านในสะอาดสะอาด โครงสร้างหลักๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับเพจเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะครับ เม็ดอาร์ตเดิมทุกเม็ดครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากได้รายละเอียดตัวรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0894807362 ครับ ผมไอทออโต้คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เบนซินล้วนเลยนะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED ทั้งสองฝั่ง คิ้วได้เป็นโครเมียมครับ โลโก้อยู่ครบถ้วน กล้องหลังติดกับตัวรถมีมาให้ครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟทับทิมชุดแต่งสวยๆนะที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศแบบคีบฉลามครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่ครับ รถ SUV 5 ที่นั่งไซส์ใหญ่ครับ Honda CR-V 2.4 ES ครับ คันนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาเพียง 739,000 รถปี 2021 ครับ ผลิตปี 21.21 ตรงปีนะครับ ด้านหลังเดิมครับน็อตไม่มีแกะนะห้องเก็บของกว้างๆครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์ยางอะไหล่ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นของเดิมครับ รอยซีลเดิมหมดนะ เป็นไฟฟ้าครับ สวยมากครับคันนี้สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์นะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ จะได้ดูเลขไมล์กันด้วย ก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ คันนี้แอร์แบ็ก7ใบนะ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลเลขไมล์อยู่ที่ 165,362 โลไมล์แท้นะครับ แผงประตูเป็นโทนสีดำกระจก full auto ที่พักแขนเป็นหนังครับ ระบบ central lock มีให้ครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start ครับ กันลื่นไถลมีให้ พวงมาลัยหนัง multifunction cruise control เชื่อมต่อโทรศัพท์ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ครับ หน้าจอตรงกลางเป็นแบบ touch screen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ Air Auto Dual Zone ครับ เกียร์ออโต้ CVT มีโหมด Eco ให้ครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮกุญแจรีโมทครับ ช่องชาร์จไฟด้านล่างครับ เป็นช่อง USB 2 ช่องนะ ห้องเก็บของกว้างๆครับนะนี่ ด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จไฟนะ เป็นช่อง power outlet เพิ่มให้อีก ตัวเบาะสีดำครับ สวยๆเลยตัวใหญ่ครับ นั่งสบายนะฮะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม สภาพเบาะสมบูรณ์ครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ด้านหลังกว้างๆครับ ขึ้นลงง่ายนั่งสบายมีที่พักแขน เบาะสภาพสวยครับ แอร์ตู้หลังมีให้นะครับ ช่อง USB ให้อีก 2 ช่อง หลังคาเดิมฝ้าเดิมสะอาดสะอ้านครับ ส่วนโครงสร้างก็เม็ดเดิมหมดนะครับผมนะ พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ามองหาอยู่ครับ Honda CR-V 2.4 ES ขับ 2 นะครับ ปี 2021 739,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 ปลายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน มาดูเครื่องยนต์กันครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ Earth Dream Technology iVTEC 2,400 cc เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะ นิ่งเงียบมากนะครับ รอย mark QC โรงงานชัดเจนเลยนะครับ นี่ห้องเครื่องแห้งๆครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมภายในสะอาดสะอ้านครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆ พร้อมใช้งาน ไฟเต็มๆแบบนี้เลย โครงสร้างหลักๆ เบ้าโช้คเดิมครับ คานด้านในน็อตเดิม ฝากระโปรงน็อตไม่มีถอดครับ ไฟหน้าคู่เดิมแก้มซ้ายขวาครับ คานหน้านะฮะหม้อหนงหม้อน้ำรอย QC โรงงานเดิมหมด ระบบเบรกได้เป็น ABS ครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะคันนี้ สวยมากครับ บอดี้เดิมๆเลยนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจครับ คันนี้ CR-V 2.4 ES ครับ รถ SUV 5 ที่นั่งไซส์ใหญ่ปี 2021 ขับ 2 นะฮะ คันนี้ขายอยู่ 739,000 บาท ถ้าสนใจติดต่อผมมาได้เลยครับ ที่เบอร์ 0894807362 ครับ เบอร์โทร add ไลน์ได้เหมือนเดิม พี่ๆท่านไหนอยากมาดูรถตัวจริงมา test drive มาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ